ไปดูทนายเดชาเนี่ยมะวันนี้จุกกรูเนี่ยนะฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์สไตล์จุกกรูของพี่เขาเนี่ย
อืม
วันนี้เห็นบอกว่าพอแป้งเปิดตัวปั๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เจ้าตัวเขียน Facebook อ่ะดู Facebook ก่อนก็ได้แล้วก่อนจะฟังเสียงของพี่เดชาเขียนว่าอะไรนะ
แป้งแฉอัยการรับเงินวิ่งเต้นล้มคดีผมอยากให้เสี่ยแป้งเปิดเผยชื่อนามสกุลอัยการคนไหนที่วิ่งรับวิ่งเต้น ให้ประชาชน
ได้รับรู้
อ่าได้รับรู้ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องจริงให้เปิดเผยมาเลยอย่าพูดลอยๆคือเอาชื่อนามสกุลจริงออกมาเลย
นี่ เอา แป้งก็โดนฟ้องดิ <laughs> แป้งก็โดนนะสิ
แป้งเปิดเผยชื่ออัยการตำรวจ นะครับที่มีส่วนในการวิ่งเต้นล้มคดีหรือในการจ้างวานใช้ให้กระทำความผิดนะครับก็ปรากฏว่าในช่วงเย็นเสี่ยแป้งก็เปิดเผยชื่ออัยการและชื่อตำรวจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับถ้าเราคิดว่าอัยการหรือตำรวจคนไหนเนี่ยมีส่วนในการวิ่งเต้นล้มคดีหรือมีส่วนในการกระทำความผิด เราต้องกล้าเปิดเผยครับเพราะมันไม่มีความผิดตามกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะวันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยแป้งที่ที่กล้าเปิดเผยชื่ออัยการตำรวจนะครับผมเองได้ข่าวมาจากสำนักอัยการโดยเฉพาะในภาคแปดภาคเก้าว่ามีอัยการบางคน เป็นอัยการในช่วง เกิดเหตุที่พัทลุง นะครับและปัจจุบันได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสงขลา